ครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ สายๆ นะครับ เราก็จะยกบ้านนะครับ ย้ายไปอยู่หลังครัวกลางนะครับ ห่างจากที่เดิมประมาณ 150 เมตรนะครับ ก็จะเอารถมายกนะครับ ยกร้าน ไม่ต้องรื้อนะครับ ยกร้าน ใช้รถยกไปวางไว้เลยนะครับ เพราะว่าตรงที่จะตั้งร้านนะครับ ก็เทพื้นปูนไว้เรียบร้อยนะครับ รอแต่รถยกมายกบ้านไปตั้งไว้เลยนะครับ แล้วก็เก็บของ เก็บข้าวเก็บของนะครับ ขายเสื้อผ้าได้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บของนะครับ ไว้เก็บของออกนะครับ รอรถยกบ้านนะครับ มายกเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเกือบ 7 นาฬิกาแล้วนะครับ สายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ตรงที่เราเอาบ้านไปวางไว้นะครับ ก็อันนี้ครับ เราก็จะเอาบ้าน
เหลืออยู่ร้านเดียวนี่นะครับผมนะ ยังอีรุงตุงนัง รุงมารุงมาลัง
นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเอามาประมาณ 150 เมตรนะครับ ประมาณ 150 เมตร ก็จะอยู่ถนนเส้นกลางนะครับ เส้นกลางเขตแดนนะครับ ระหว่างร้าน ระหว่างดินของคุณเหน่งกับ ดินของคุณเหน่งเมเดสตอรี่กับลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ เราก็จะนำมาตั้งตรงนี้นะครับ ไม่ไกลนะครับ จากร้านมาไม่ไกล นี่นะครับ เอามาไม่ไกล นี่นะครับที่เราเทพื้นปูนนะครับ วางไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เราจะเอามา หลังจากยกมานะครับ บ้าน ร้านป้าคำใส ลานปู่ปาริจิตนะครับ หรือร้านหมวดฟื้นเนื้อนะครับ ก็จะมาตั้งตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ตั้งบ้านของ หมวดฟื้นเด้อหรือป้า คำใสลานปู่ปาริจิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ตั้ง ร้าน ของ ชิดปากแปรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ตั้งร้านนะครับของ นะครับแอนแฟมิลี่นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นที่ ตั้งร้านนะครับถ่ายรูป ของ จิมมี่เรื่องจริงนะครับ ส่วนข้าวของนะครับอยู่ใน ที่ร้านนะครับก็ บางร้านก็ขนมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ บางร้านก็ขนมาหมดแล้วครับ มาเก็บไว้ที่ ศาลาธิดาเศรษฐีก่อนนะครับวางก่อน หลังจากนำ บ้านนะครับมาตั้ง ไว้แล้วนะครับก็จะ ขนของเข้าบ้านได้เลยนะครับ ขายวันนี้เลยนะครับ ส่วน ไม่ว่าจะเป็น ร้านต่างๆนะครับ มาตั้งแล้วก็จะวาง ขายได้เลยนะครับ อันนี้ก็ ส่วนร้าน ป้าคำใสหมวดเฟอร์เดอร์นะครับ ก็จะ วาง ตรงนี้นะครับ ก็ห่างจากหลังครัวกลางนะครับ ประมาณ เกือบ 50 เมตรนะครับ เกือบ 50 เมตร นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนาม ฟุตบอลนะครับ สนามตะกร้อขอโทษนะครับ สนามตะกร้อ นี่นะครับ สนามตะกร้อ นี่นะครับ นี่นะครับห่างประมาณไม่ไกลนะครับ ประมาณ 150 เมตรนะครับ เราย้าย จาก ด้านริมถนนนะครับ มาไว้ ที่หลังครัวกลางนะครับ ถนน นี่นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ นี่ครับก็จะอยู่เยื้องๆ นี่ครับก็จะอยู่เยื้องๆมานี้นะครับ นี่ครับที่ตั้ง สี่ล้าน สี่ตั้งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ลาน เนี่ยครับ อันนี้เป็นเส้นทางนะครับที่จะลำเลียงร้านนะครับ มาตั้งที่หลังครัวกลางนะครับ ก็เทปูนเทอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เทปูน อันนี้ก็จะเป็นถนน นี่นะครับ ตอนนี้ก็ยังรอรถยกอยู่นะครับ ทั้งสี่ร้านนะครับ รอรถยกนะครับ ตอนนี้ก็รถยกยังไม่มานะครับ รถยกบ้าน ครับ ตอนนี้ก็สำหรับบ้านทั้งสี่หลังนะครับ ยังไม่ยกนะครับ รถก็จะมายกบ้านวันนี้นะครับ วันนี้
นะฮะ เขาแชร์
จะมาตอนเช้านะครับ
เขาแชร์ไปลงตามไลน์กลุ่ม ตามกลุ่มเฟซของเขานะฮะ ให้มาดูไลฟ์สดเสือพาไปเมื่อคืนนี้จะได้ช่วยกันสั่งซื้อผ้าป้าคำใสนะฮะ ก็กราบขอบพระคุณเนาะ FC ใจดีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะ
ขายกี่ตัวแล้วเสือเมื่อเช้า
อันนี้ก็จะติดด้านถนนนะครับ ด้านถนน
เมื่อคืนนี้แปด
นี่นะครับ ด้านถนน
ยังมีสองคนไลน์มาแล้ว
นี่นะครับ ก็จะไปติดด้านถนนนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะห่างจากถนนประมาณ 50 เมตรนะครับ ริมถนนนะครับ ประมาณ 50 เมตร ตอนนี้ก็รอรถยกรถเครนมายกอยู่นะครับ ก็คงจะไปวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นะครับ คงจะเป็นขึ้น 3 ค่ำนะครับ เดือน 7 ปีเถาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ของเครื่องหมายทีพีสกิน ไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ซีบัคทอนพัทเบต้าคูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า พีทีสกิน เซรั่มนะครับ เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า เซรั่ม แล้วก็ครีมกันแดด โปรซัมเมอร์ 1 โปรซัมเมอร์ 2 นะครับ แล้วก็มาดีพีทบายรัชนี ลูทินแซดบายมั่งมี ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บนะครับ สมุนไพรวังไพร แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัฒน์ 01 Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะยกตอนเช้านะครับ อันนี้ก็คงแค่ทุบส้นปูนออกสักนิดนะครับ ก็คงจะเรียบร้อยนะครับ ก็จบลงให้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ